ยายเอ๋กับพ่อใหญ่มาย่างอั่นแวะห้าง แอล ดี จักคราวก่อนจ้าพี่น้อง ก่อนที่สิเข้าบ้านจ้า ย่างเข้ามาก็พ้อผลหมากรากไม้โลดจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นแผนกผักสดผลไม้สดจ้า ยายเอ๋อั่นสะออนบักแตงโมแหมพี่น้องบักแตงโมหน่วยใหญ่ใหญ่เป็นตาหวานคักแต่ว่าอากาศมันเย็นจ้ะกินบักแตงโมบ่ค่อยได้ดอกพี่น้องอากาศหนาวแรงจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นแผนกของสดจ้ะ เป็นหมูเป็นเนื้อแกะเนื้อแพะเนื้อไก่ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋ไปเบิ่งอั่นกาแฟให้พ่อใหญ่ก่อนจ้ะ พอดีมื้อเช้ากาแฟพ่อใหญ่เบิดพอดีจ้ะ แหน่มาฮอดกาแฟที่พ่อใหญ่กินก็เหลืออยู่กระปุกเดียวพอดีจ้ะ ได้กาแฟแล้วยายเอ๋ไปเบิ่งขนมช็อกโกแลตให้พ่อใหญ่ก่อน พ่อใหญ่เลาว่าเลาอยากได้ขนมอั่นช็อกโกแลตคิทแคทแบบอั่นคือจั่งลูกสาวยายเอ๋กินอยู่เมืองไทยแหมจ้ะ พ่อใหญ่เลาว่าเลากินแล้วมันแซ่บเลาก็เลยว่าซื้อให้ข้อยแหน่พะนะ ยายเอ๋ย่างมาพ้ออั่นกระปุกแหมพี่น้องกระปุกใส่ของใส่กับข้าวเอาใส่ตู้เย็นประมาณนี้แหมจ้ะ เป็นพวกของใช้ในครัวเรือนจ้ะ ยายเอ๋ซื้ออั่นน้ำยาปรับผ้านุ่มกับผงซักผ้านำก่อนจ้ะ เพราะว่าหมดพอดี ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า หลังจากที่พากันไปอั่นฟังผลตรวจเลือดพ่อใหญ่เนาะจ้า ก็เลยพากันมาแวะห้าง แอล ดี จ้ะพี่น้องห้าง แอล ดี ก็อยู่ตรงข้ามกันกับบ้านพ่อใหญ่นี่ล่ะจ้า พากันไปซื้อของใช้จ้ะพี่น้อง ของใช้หมู่ยายเอ๋ก็มีอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เจ็ดแปดอย่าง ปานนั้นก็เบิดสี่สิบเหรียญจ้ะพี่น้องก็ประมาณเก้าร้อยประมาณเกือบพันพู้นล่ะจ้ะ เบิ่งของได้มาประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็มีเป็นไข่เป็นน้ำมันพืชจ้ะ แล้วก็เป็นอั่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นผงซักผ้าเป็นกาแฟเป็นกระดาษทิชชู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไข่จ้ะ แล้วก็มีช็อกโกแลตนำจ้ะพี่น้อง ของน้อยๆหนึ่งแต่ว่าก็เบิดไปสี่สิบเหรียญจ้ะ บัดนี้ยายเอ๋ก็สิเอาของไปเก็บก่อนจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ พากันนั่นแวะซื้อของหลังจากไปฟังผลตรวจเลือดซื่อๆ ตรวจเลือดพ่อใหญ่ก็บ่มีปัญหาอิหยังจ้า ผลตรวจเลือดก็ดีอยู่ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า